สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะรู้เลยเป็นใครเบอร์ VIP สันธนะแฉหลักฐานใหม่เบอร์ VIP ติดต่อกระติกคนธรรมดาใช้ไม่ได้ คืบหน้าคดีแตงโม 6 เมษายน 65 นายสันธนะประยูรรัตน์อดีตตำรวจสันติบาลเดินทางพบพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีพร้อมมอบหลักฐานหมายเลขโทรศัพท์ VIP ที่กระติกติดต่อประสานด้วยล่าสุดสันธนะพูดชัด เบอร์ VIP เลขท้าย 4444 และ 6666 คนธรรมดาใช้ไม่ได้โดยจะมอบหลักฐาน2เบอร์นี้ควบคู่กับ GPS และต้องตรวจสอบอย่างโปร่งใสเบอร์นี้จะแสดงออกถึงการเชื่อมโยงกับคนบนฝั่งและตรวจสอบหาบุคคลที่โทรถึง4ตัวท้ายจะสามารถตรวจสอบได้ว่าเบอร์ของใคร 4444 6666 คือส่วนมอบให้พนักงานสอบสวนและให้นำหนังสือถึงตำรวจนครบาลเพื่อทำการเก็บรวบรวมวัตถุพยานให้ผม แต่การที่จะรับต้องทำการทำหนังสือติดตรงที่ไม่สามารถมอบให้ตนได้ไม่อยากให้ตำรวจกับตำรวจส่งกันเองเพราะกลัวเปิดดูกันเองแล้วเกิดการตัดต่อเอามาแล้วตนตรวจดูเป็นสิทธิ์ของตนซึ่งตอนนี้มีการร้องขอไปแล้วก่อนหน้านี้นายสันธนะเผยกับรายการทุบโต๊ะข่าวอมรินทร์ทีวีระบุว่าตอนนี้ทั้ง5คนเป็นผู้ต้องหาแล้วอยากให้ตำรวจตรวจสอบในทางลึกโดยเฉพาะเรื่องการใช้โทรศัพท์มือถือ โดยตนจะนำหมายเลขโทรศัพท์2เครื่องไปให้ตำรวจที่ตำรวจตรวจสอบซึ่ง เป็นเครื่องของคนบนเรือและคนที่อยู่บนบกมีการคุยกันเป็นระยะตนยืนยันว่าไม่ใช่ความประมาทหรือเป็นอุบัติเหตุตอนนี้มีพยานแวดล้อมให้ข้อมูลกับตนแต่ขอให้มีความชัดเจนก่อนจะนำมาเปิดเผยคาดว่าช่วงหลังสงกรานต์โดย แม้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะสรุปสำนวนก่อนสงกรานต์ก็ไม่เป็นไรเพราะเมื่อมีพยานหลักฐานใหม่สามารถรื้อคดีได้ทันทีขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ